หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ARK Scorched Earth ด้วยนะครับ กันใน ครั้งที่สามนะครับ รู้สึกว่าคลิปล่าสุดนี่จะรู้สึกว่าจะสั้นไปหน่อย นะ วันนี้ก็จัดมาเลยนะใน Artifact ชิ้นสุดท้ายนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะลงเอง นะ ของที่ผมเตรียมไปผมก็จะเตรียมไปจัดเต็มคิดว่ามันน่าจะยากแน่นอนนะครับ ก็จะมี ปืนไรเฟิลนะครับ ธรรมดา rocket launcher ปืนไฟครับไอ้เผาแมลงเผาแมงปอไม่รู้ว่าจะมีไหมเหมือนกันระเบิดอีกหนึ่งร้อยลูกนะครับ แล้วก็ไรเฟิลเป็นซุ่มยิงนะฮะ เอาไว้ตรงนี้กัน ส่วนน้ำเอาไว้ช่องที่เลขแปด นะอะไรทิ้งไป แล้วก็ยาต่างๆเหมือนเดิมนะ จาก part ที่แล้วต่อเนื่องกันเลยครับอ่าแล้วก็กระสุนไรเฟิลสักห้าร้อยนะ โอเค ว่าแต่ ยากำแรมมีอยู่สองไอ้ทรายทิ้งไป เฮ้ย เราต้องทำอะไรก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าลืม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  มีอะไรให้เราทำอีกหรือเปล่า เอ๊ธนูเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอา กระติกน้ำก็น่าสนใจ เออเอาไปสักสองสองก็พอ มันเป็นกระติกน้ำที่ดีดีกว่านี้อีกนะ โอเค ลืมอะไรอีกหรือเปล่าเอ่ยอ๋อใช่ใช่ใช่ลืมลืมลืม slingshot อันนี้จำเป็นมากครับเผื่อว่าที่หล่นที่ที่สูงอะไรพวกนี้นะ เผื่อไว้เผื่อไว้แล้วก็นี่ hook hook ด้วยครับ เอามาเยอะๆเลย สำหรับ hook นะครับ อันนี้จำเป็นมากเพราะงั้นใช้เอาไว้เลขสองแทน Rocket Launcher แล้วกัน อืมมาเหรอ อืมน่ากินน้ำน้ำน้ำลำไยอยู่ <laughs> มา เอ๊ะอะไรอะ เดี๋ยวภาษา เอ้า โอเคมา ใส่กระสุนให้เรียบร้อย นี่ปืนไฟเอาไปเผาพวกแมลงนะครับ เอาเอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอากิน กินไม่เป็นไรมีเยอะ อ๋อกระสุนเด้งออกโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปตักน้ำกันก่อนดีกว่า แม้แต่ อันที่ไปต่อไปก็คือฝั่งซ้ายบนสุดเลยนะครับผมอ่าก็อยู่อยู่อยู่ใกล้รังมังกร มีพวกตัวประหลาดอยู่เต็มๆเลยนะฮะเยอะแยะเยอะมาก นะ โอเค มา ถ้าไม่ลืมอะไรแล้วก็ โอ้ยอ่ะเอานกนี่มาแทน อีแรงอีแรง <laughs> เลือดโหดเกิน มา ไหน นกของเราอยู่นี่เองไปกันเถอะ ไปกันเลย นกผมเป็นมีตัวเมียแค่ตัวเดียวนะว่าสงสัยว่าจะต้องต้องจับเพิ่มซะละ โอเค เดี๋ยวตัดไปอยู่ที่ใกล้ๆถ้ำเลยดีกว่าครับผมไปเลย ใกล้ถึงแล้วครับผม ใกล้ถึงแล้ว โหไม่ตัวบ้าอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวา เฮ้ยตัวอะไรวะ อ๋อเจ้าหนูมังกร เฮ้ยเลยเลยเลย นี่โกเลม ตีเข้าไปอย่าขวางทาง ทางล่องนี้นะครับ ใช่ไหม ทำไมมันดูเหมือนไม่ใช่วะ ล่องนี้หรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปิดตัวนี้ก่อน คือถ้ามันอยู่ขวามือ เฮ้ยใช่เปล่าใช่เปล่านี่ไงเจอแล้ว อืม ไม่มีพยานอันตรายใดๆนะครับตรงนี้ อืมแต่ก็ไม่ค่อยไว้ใจอะไรอะไรสักเท่าไหร่ เน้นๆสองร้อยหกสิบอืมสองร้อยแปดสิบแปดนัดเดียวตายตายแบบไม่รู้ตัว เอาละ ให้น้องอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเอง โดยที่ว่าผมจะใช้ สแกนด้วยนะครับก็เป็นม็อด เนาะ จะหนาวจะเย็นยังไงก็ไม่รู้ได้รู้กั้งเดียว ว้าวสวยสวย ในนี้ไม่มีอะไรมั้ง ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อผมเคยสำรวจมาแล้ว อ้าว แต่ข้างหน้าไม่มีอะไรก็ดีครับ ชืดดึงเข้าไป ค้างคาว เอาเป็นว่าเราต้อง ฉีดปลวกใส่ตัวเองหน่อย ใส่น้ำยาเข้าไป หินประหลาด ผมกลัว กลัวไม่กลัวอะไรกลัวมัน jump scare ตอนเข้าเข้าง่าย ตอนออกสิยาก เฮ้ย เดี๋ยว มีแสง เราต้องไปตามแสง ใช่ไหม เฮ้ย เสียงอะไรดังตุบ ตุบ ผม ผมเช็ค เฮ้ย ขวาแล้วขวา ได้เสียงข้างๆขวา โหกระดูกอะไรวะเนี่ย มีหมาป่าด้วย ระเบิด ไว้เลขสี่แล้วกัน หมาป่าโอ้โหเอ้ยโกเลมไหนวะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน โกเลมตรงไหน นี่เหรอ เอาแล้วทุกคน โกเลมมันดักผม นี่ไง เรียบร้อย อะไรไม่ถึง สองตัว โอ้โห ฮะ โหยังไงเนี่ย เฮ้ยแล้วยังไงต่ออ่ะ ผมมาคนเดียวนะ ผมไม่มีสัตว์อะไรมาด้วยนะ โอ้ยโอ้โหต่อยเข้าหนึ่งโอ้โหเบาเบา อุ้ย เรื่องของเรื่องคือผมจะไปยังไง เออเดี๋ยวรอให้มันสงบก่อนครับ ผมจะลองไปแบบสไปเดอร์แมนดู สงบยังสงบยัง แต่มันได้ยินเสียงค้างคาวอยู่ข้างขวามืออะ โอ้โหนี่ไงโอ้โหอยู่ใกล้ไม่ได้เลย อยู่ใกล้ไม่ได้เลย แล้วยังไงดีล่ะ อย่างนี้เหรอ อ่ะไปก็ไป ชื่อสไปเดอร์แมนไปแล้วจ้าฮ่าฮ่าฮู โอ้โหเอ้ย เฮ้ยเอ้ย และตอนกลับนี่ไม่ง่ายแน่แน่ เอ้ย เฮ้ยพอเถอะ ไม่ใช่ ผมแม่งก็ระแวงสุดๆแล้วอะ โอเค เอา ยื่นหน้ามาใส่แบบนี้เลยนะ ผมไม่เห็นหรอก โอเช สามร้อย อีกนะสองนัด เฮ้ยโหกระสุนหมด เรียบร้อย เรื่องของเรื่องคือ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนโกเลมมันไม่เหมือนข้างนอกนะ ไม่มีตัวเฝ้านะ ไม่มีนะ ข้างในมีถุงมือทะเลทรายออกมา ให้ก็เอามา เฮ้ เก็บมาเก็บมาโอเคเรียบร้อย อืมขี้ทิ้งไปที นี้ไม่ใช่เอาไว้เอาไว้เป็นทางออกได้อะ อืม สแกนก่อนไม่มีนะ เฮ้ยชุบ และในน้ำมีอะไร ทำไมต้องมีสะพาน รีโหลดก่อนเลย เสียงดูท่าไม่ดี นั่นอะไร Sabertooth เวลสอง แมงมุมว่ะ ผมต้อง ผมต้องผ่านมันไปอ่ะ ไป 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 อาชีพระเบิดแล้วระเบิดข้างหลังทำไม โอ้โหระเบิดช้า ไม่แรงเลยระเบิด ขวา อยากรู้ว่าตัวบ้าอะไรที่มันติดอยู่ในเนี้ย โอเคให้มันติดบั๊กไว้เท่านั้นอะอย่าไปยุ่งกับมันเลย แล้วก็มีตัวติด บั๊กอะไรอยู่ข้างบนด้วยเหมือนกัน ไม่มีโกเลมไปใช้ได้ แล้วมันให้ไปทางไหนเนี่ย ทางนู้นสิวะใช่ไหม ถ้าไปทางนู้นผมจะได้เอาระเบิดเคลียร์ก่อน โห ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอ้โหกระสุนหมด ว้าว เอ้ย รับกระสุน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ มันอยู่ไหน อ๋อ ติดอยู่ข้างบน ให้มันจริงนะ ติดอยู่ข้างบนน่ะ ตาย ตาย รีโหลดให้พร้อม เหลือแค่ร้อยกว่านัดเอง ก็ใช้ได้อยู่ ผมไม่ได้ระแวงอะไรนะ ผมคือ ตัวโกเลมมัน jump scare แล้วมันแรง ค้างคาวสี่ร้อย อืมก็ก็นี่เลย มันขวางทางอยู่ หัวเน้นๆ เรียบร้อยฮะ โอเค ไปต่อ เฮ้ย ชิบหายละ ยังมีตัวติดบั๊กอยู่อืม ติดบั๊ก มันไม่บั๊กละ อืมไม่บั๊กแล้วมันทะลุออกมาได้แล้ว reload เจอ artifact แล้ว มีเจ้าของว่ะ artifact มีเจ้าของว่ะเฮ้ย ต้องล่อมันออกมาครับ อืมอืมอืม ปืนพังก่อนพอดีอะ ทำอะไรจ๊ะ เฮ้ยโอ้โหย เอาดิระเบิดยัดไป ยัดไป อืมเอาระเบิดไปขว้างโกเลม เฮ้ยหลบได้เอาดิ ระเบิดโกเลม อืมเอาดิ ผู้เฝ้า artifact เหรอ ทำไมปาไม่โดนเลยวะ เพราะ เอาดีเอาดี เอาดิโกเลมเหรอเจอระเบิดหน่อยไหม ระเบิดพี่มีเยอะนะ โอ้โหเต็มหน้า เรียบร้อยฮะ วู้ ตุ้ม ตุ้มแตก ในโกเรมมีอะไรขุดแล้วได้อะไรขุดแล้วได้อะไร โอ้โหในตัวโกเลมทำจากทำจากอะไรบ้างมันทำอะไรทำอะไรบ้างเนี่ยฮะ เออ แมงมุมไม่มีอะไรดีเลย มีค้างคาวอ่ะ reload ให้พร้อม เซเบอร์ทูสามร้อยอืมนัดเดียวหลับให้สบาย เฮ้ย อ้อมันติดบั๊กอยู่ ข้าขอไปแล้วนะ นี่แหละแล้วเรามาดูทางกลับกันครับว่าจะมีอะไรรอเราอยู่ ที่แน่ไอ้สองตัวนั้น โคเลมสองตัวนั้นแหละที่จะรออยู่ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ มันมีสี่สิบเก้าลูกครับตอนนี้ปืน เอ้ยระเบิด เดี๋ยวเรามาดูทางออกกันสิว่าเราจะเจออะไรบ้าง rocket launcher เราไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย ไปใช้ซะหน่อยเดี๋ยวมันน้อยใจ เดี๋ยวมันน้อยใจใช้ซะหน่อย รู้สึกไม่ดีเลย เรามาทางนี้บ้างดีกว่า ก็ไอ้ทางที่โกเลมมันอยู่นี่หว่า อืม อืมอุ้ย ไปโดนมันด้วย อืมมาคว้างมาคว้างกลับมาอืม คว้างมาคว้างกลับ คว้างมาคว้างกลับ มอบอืมอุ้ยมอบยังโดน อืมอืม มาเอาสิ เฮ้ยหมอบอุ้ยหมอบหลบได้ อืมเอาดิ กี่ตัว ระเบิดใครมีเยอะ โอ้โหเต็มหน้าเลย มาสู้นะเว้ย โอ้ยมีมีปลาตามหลังด้วย เอาดิเอาดิตายหนึ่ง เดี๋ยวมันยังเหลืออีกหนึ่งเดี๋ยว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 มันเหลือมันเหลือ มันยังเหลืออีกหนึ่งเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เก็บมาก่อนของมันเยอะ อันนี้มันซุกไว้ขุดมาขุดจากตัวมันมา ปืนไฟเราไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย ไหนวะมันมีตัวมันมีตัว อยู่ไหนวะ อ้าวหาย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยกล่อง
Time to go over the facts. Like the island, this desert is a space station posing as a natural environment.
ทะเลทรายลอยได้
It is inhabited by a large population of dangerous, genetically engineered creatures
อ่ะแล้วตัวไปไหนอ่ะมันแทรกซึมเข้ากำแพงไปแล้วเห รอ
and a small population of humans that are struggling to survive.
โอเค
This whole environment is then deliberately contained by a combination of holographic horizon and natural barriers.
ดีแล้วแหละ เฮ
Assuming the other space stations are at all similar, then this whole thing is starting to look like some
้ ออกดีๆไม่ได้หรอกมันต้องมีอะไรสักอย่างต้อนรับ
bizarre experiment on a grand scale. Yes,
เห็นไหม
each station might represent an experimental group and... Uh, I'll have to continue this later.
โห ถึกใช่ปะ
One of the caravan scouts just
ถึกนะเนี่ย
something about us being lethal, which is of course the dig.
ถึกเหมือนกันนะเอาดิ <laughs> ปล่อยมันไปแล้วกัน ว้าไปแบบสไปเดอร์แมน ปล่อยดีๆไม่ได้เลย ดู อืมเอานี่แล้วกัน เอาดิ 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 ตุ้ม เนี่ยเข้าง่ายออกยากไอ้พวกนี้ ใช้ระเบิดก็ปาไป เจ้านี่ก็ได้ อืม ส่วนหมา โหไม่ตายด้วยอึดอึดมากเป็นหมาที่อึดมาก อาจารย์วิ่งไปแล้วจ่าฝูงวิ่งไปแล้วโอ้ เงียบ โอ้โหทะลุกำแพงมาให้เห็นเห็นเลย เฮ้ยปืนไฟหน่อยเดี๋ยวมันน้อยใจ ใส่แก๊สเรียบร้อย ใส่แก๊สเผา โหเบาอ่ะเบามากเลย เบาแก๊สมันเบาไป ให้กูไปสบายๆเถอะไม่ไม่ได้หมายถึงตายนะ ขอให้ได้ออกแบบดีๆอ่ะ อุ๊ย โอ้โห กี่ตัววะเนี่ย ไปเลยนั่นแหละสวยงาม อะไร อือหือ จบกันง่ายๆนะ มาละ ไม่ติดพิษ โชคดีไป แมงป่องน้ำก็อยู่อยู่กับแมงป่องน้ำสิ เงี้ยว เอ้ยอะไรอะ เดี๋ยวอะไร โอ้โหโกเลมอยู่ในน้ำครับ เงี้ยวไม่ตกพื้นด้วยไงล่ะ เงี้ยว เงี้ยวเอ้ย อะไรเสียงอะไรด้านหลังมีอะไร ไม่มีใช่ไหมงั้นไปเลย เออถ้ำนี้มีลุ้นหน่อยสนุกดี เอาละ โอเคครับผมถึงทางออกแล้ว โอเค ก็ตามนี้ครับผมการเข้าถ้ำนะ เอาหินทิ้งไปที่บ้านเยอะแยะแล้ว obsidian ก็น่าสนใจ เห็นปะอัปเกรดได้ไม่เป็นไร โอ้แทบไม่ได้ใช้อะไรเลยเลยเนี่ย โอ้โห เฮ้ยไปตีตอนไหนยังไม่ให้ตีเลย ยังไม่ได้ให้แกตีเลยไปตีตอนตีใครตอนไหนเนี่ยฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยครับผม เอาละทุกคนใกล้ถึงบ้านกันแล้วนะ มาอยู่ข้างหน้านี่แหละ เดี๋ยวขอสักหน่อยไม่ชอบตัวนี้ ไม่ชอบไม่ชอบส่วนตัว เอาถึงบ้านกันแล้ว ชื่ออีทเบรก อ่าไหนในตัวนกมีอะไรบ้าง มีแต่เนื้อนะ <laughs> โอเค เอามาติดตรงนี้ เยี่ยมเลยแหมระเบิดนี่ โอ พี จริงๆอ้าวหาย อ๋อผิดที่ขอโทษ นี่ ตอนนี้เราก็ได้ครบสามอันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะได้เวลาตีบอสกันแล้วนะครับ เห็นเขาว่าในแบบนี้สามารถเอานกเข้าไปตีได้นะครับนกมังกรตีได้เนาะ ผมก็ไปดูคนอื่นกันมาแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะเอานกไปตีนะครับสักสิบตัวนะแต่ตอนนี้เรามีแค่ไม่กี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประมาณหกตัวครับส่วนใหญ่เป็นตัวผู้นะ ส่วนตัวที่ผมขี่เป็นตัวเมียแค่ตัวเดียวยังไงล่ะฮาเลมดีไหมล่ะฮะ โอเคครับผมถ้าหากชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับผม นะ บ๊ายบายแล้วเจอกัน